ในเช้าวันที่ 8 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ก่อนจะไปทำพาสปอร์ตกันในวันที่ 9 แม่ประนอมก็เตรียมของไปถวายพระ ให้พระลูกชายเช่นเคย เสร็จแล้วก็ขึ้นรถไปทำบุญบนเขา เข้าไปในศาลากล่าวอาราธนาธรรมฟังธรรมตามปกติ ตกเย็นเวลาประมาณ 4 โมง ท่านก็โทรศัพท์มาบอกพระลูกชายว่า พรุ่งนี้คงจะไปทำพาสปอร์ตด้วยไม่ได้แล้ว ท่านไปกันเถอะ พระก็ว่าทำไมล่ะโยมแม่ โยมแม่ก็ว่ารู้สึกไม่สบายมีไข้หนาวสั่น พระก็ถามว่ากินยาหรือยังท่านบอกว่าตอนนี้กินยาอยู่แต่อาการยังไม่ดีขึ้น ว่าจะให้โอ๊ตพาไปหาหมอ พระเลยบอกไปว่ารอดูอาการก่อนไหม เดี๋ยวพระจะฝากให้คนเอายาไปให้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวถ้าไม่ไหวค่อยไปหาหมอเรื่องพาสปอร์ตค่อยว่ากันทีหลังก็ได้ ตอนนั้นพระไม่ค่อยคิดอะไรมากเพราะมองว่าปกติท่านเป็นคนแข็งแรง ไม่ค่อยไปหาหมอง่ายๆแต่เหมือนว่าท่านจะรู้ตัวเองปรากฏว่าท่านจัดแจงเก็บของใส่กระเป๋าเตรียมพร้อมจะไปหาหมอเตรียมเผื่อไว้ ที่จะต้องไปนอนโรงพยาบาล เวลาประมาณ 5 โมงเย็นกว่าๆทิดโอ๊ตโทรมาบอกว่าแม่ประนอมตอนนี้อยู่โรงพยาบาลหัวหินผมพาป้านอมมา ตอนนี้อยู่ที่ห้องฉุกเฉินให้หมอดูอาการอยู่ สักพักหนึ่งโอ๊ตก็โทรมาอีกบอกด้วยเสียงเร่งร้อนว่าอาการแม่ประนอมไม่ค่อยดี ตอนนั้นพระก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้ว หลวงพี่น่าจะมานะแม่ประนอมอาการไม่ดีเลย สักพักก็มีหมอเข้ามาขอคุยสายด้วยหมอถามว่าท่านเป็นอะไรกับคนไข้ พระก็บอกว่าอาตมาเป็นพระลูกชาย พระถามว่าโยมแม่อาการเป็นยังไงบ้าง หมอก็บอกว่า คนไข้มีอาการปอดติดเชื้อ หัวใจล้มเหลวมีภาวะเสี่ยงอยู่ พระฟังมาถึงตรงนี้พระก็ใจหล่นวูบไปตื้อเลย เหมือนเป็นลางสังหรณ์ยังไงไม่ทราบพระก็เลยซักถามว่าแล้วตอนนี้จะทำยังไงกับคนไข้ หมอก็บอกว่าตอนนี้หมอได้ให้ยาและออกซิเจนเบื้องต้นแล้วกำลังดูอาการอยู่ เขาก็บอกว่าต้องให้ญาติเป็นผู้เซ็นรับรองในการทำหัตถการเกี่ยวกับเรื่อง การทำปั๊มหัวใจใส่สายหากมีอาการกำเริบ ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวพระจะไปเผื่อว่ามีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ตอนนั้นพระก็เริ่มทำใจเริ่มตั้งสติได้เริ่มใจอยู่กับตัวคิดในใจทำไว้ในใจถึงความไม่แน่นอนจนกระทั่งถึงโรงพยาบาลพอไปถึงห้องฉุกเฉินเจ้าหน้าที่ก็ให้ญาติเข้าไปเยี่ยมได้คนเดียว เมื่อพระเข้าไปถึงเตียงก็ได้เห็นแม่ประนอมนอนอยู่สีหน้าอาการของแม่ประนอม เมื่อพระเห็นแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้น ดูเหมือนแกจะไม่ได้กังวลเรื่องโรคภัยไข้เจ็บแต่อย่างใด แต่ตอนนั้นเป็นห่วงอยู่อย่างหนึ่งคือท่านไม่ชอบใจหมอกับเจ้าหน้าที่ที่มาเอานั่นเอานี่มาแปะมาใส่ตัวท่าน เจ้าหน้าที่ก็ค่อนข้างเสียงดัง ตั้งแต่ก่อนพระจะเข้ามาท่านขัดขืนไม่อยากทำตามที่หมอสั่ง พระก็เลยต้องให้สติโยมแม่ประนอมว่าโยมแม่อย่าไปโกรธเขาเลย เขาก็ทำตามหน้าที่ของเขา เราต้องรักษาใจเรานะ โยมแม่พยายามรักษาใจให้เป็นกุศลนะเดี๋ยวอาตมาจะช่วยบอกเขาเองว่า ถ้าโยมแม่ไม่ต้องการอะไรหรือว่าไม่สะดวกอะไรเดี๋ยวอาตมาจะบอกเขาให้ แกก็เลยพูดขึ้นมาว่า อย่างเงี้ยมันไม่ปกติมันไม่เป็นธรรมชาติ การที่ท่านจะจากไปหรือจะตายไปอยากไปแบบธรรมดามากกว่า แต่ในเมื่อรู้ว่าโลกเนี่ยมันไม่สามารถจะเยียวยาให้ดีขึ้นได้ ท่านก็เลยตัดสินใจเลยว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดก็ปล่อยมันไปตามนั้น พอดีมีหมอผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาพูดกับพระว่า อย่าร้องไห้นะคะเพราะหมอคงดูอาการแล้วโอกาสที่โยมแม่ประนอมเสียชีวิตจะมีมาก แต่พระก็พูดกับหมอว่าอาตมาไม่ได้ร้องไห้ แต่หมออย่าทำให้คนไข้โกรธนะ ระหว่างนั้นพระก็มองไปที่ร่างกายของแม่ประนอมที่นอนอยู่บนเตียง เลยบอกแม่ประนอมว่า โยมแม่ร่างกายนี้มันเป็นรังของโรค มีความเสื่อมนะ เอาอัตภาพร่างกายนี้บูชาคุณพระพุทธเจ้านะ ท่านก็รับทราบ พระก็หันไปเห็นเตียงข้างๆเป็นผู้ชายนอนป่วยอยู่จึงบอกแม่ประนอมว่าเดี๋ยวอาตมาจะสวดมนต์สวดพระปริตรให้ฟัง ท่านก็พยักหน้าเลยชุมนุมเทวดาตั้งนะโมแล้วก็สวดพระปริตรให้แม่ประนอมฟังไปตามลำดับ สวดไปสักพักเจ้าหน้าที่ก็เปลี่ยนสายออกซิเจนแบบใส่อังที่จมูก ต่อมาแม่ประนอมก็ดูลมหายใจบอกว่าดูลมหายใจไม่ได้ออกซิเจนมันจ่ออยู่ พระก็บอกว่าดูไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืน ก็ดูรูปนอนที่นอนอยู่ก็ได้นี่ หมอก็นิมนต์ให้พระมาเซ็นเอกสารเกี่ยวกับการทำหัตถการเรื่องของการปั๊มหัวใจการถอดท่อออกซิเจนเข้าปอดการใส่ท่อออกซิเจนเข้าปอด และอีกหลายๆอย่างก็เลยต้องไปหันกลับไปถามแม่ประนอมซึ่งอยู่ด้วยกันตรงนั้น แม่ประนอมก็ยกมือไปมาบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่ต้องขอไปสบาย ขอไปสบายสบาย พระเองก็เคารพการตัดใจของแม่ประนอมเลยบอกกับหมอว่าโยมแม่ประนอมไม่ต้องการปั๊มหัวใจ ไม่ต้องการใส่ท่อใดๆอาตมาก็ทำตามความประสงค์ของท่านเคารพการตัดสินใจของท่านว่าจะไม่ทำหัตถการช่วยเหลือหากมีปัญหาวิกฤตเกิดขึ้น ตอนนั้นพระดูสีหน้าแม่ประนอมแล้วเหมือนคนไม่ได้ป่วยหน้าตาแจ่มใสขึ้นมาหน่อย พยาบาลก็เดินมาดูเครื่องวัดออกซิเจนในเลือดปรากฏว่า ต่ำมากเข้าขั้นวิกฤต พยาบาลก็ปรึกษากันว่าจะใส่สายช่วยหายใจเข้าปอด แต่ก็มีหนังสือยืนยันจากเจ้าของไข้ไว้แล้วว่าจะไม่รับการช่วยเหลือดังกล่าว ดูตอนนั้นแล้วคงมีเพียง ปาฏิหาริย์เท่านั้นแต่ก็ทำไว้ในใจกับเหตุการณ์นี้จึงได้ยืนไปที่ข้างๆเตียงแม่ประนอมมองหน้าท่านแล้วก็พูดกับโยมแม่ พูดกับท่านว่า อาตมาจะตั้งสัจจะอธิษฐานตั้งแต่อาตมาบวชมาในธรรมวินัยนี้จิตที่คิดยินดีในการรับเงินรับทองทั้งที่รู้ไม่เคยมีเลย ด้วยสัจจะวาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่แม่ประนอม โยมแม่ประนอมก็ยกพนมมือขึ้นเหนือหัวแล้วก็เปล่งเสียงสาธุการว่าดังๆว่าสาธุ พระก็ถามต่ออีกว่านัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวลัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ด้วยสัจจวาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่แม่ประนอม แม่ประนอมก็พนมมือยกขึ้นเหนือหัวอีกแล้วก็สาธุดังๆว่าสาธุ นัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวลังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าด้วยสัจจวาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่แม่ประนอม นัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวลังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ด้วยสัจจวาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่แม่ประนอม แม่ประนอมก็ประนมมือยกขึ้นเหนือหัวสาธุการดังๆอีกว่าสาธุ ตอนนั้นพระรู้สึกไม่ห่วงอะไรแล้ว อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดจึงบอกแม่ประนอมว่าเดี๋ยวจะสวดมนต์ให้ฟังนะ ตอนนั้นข้าพเจ้าเห็นแม่ประนอมนอนนิ่งยังหายใจแต่ยังหายใจอยู่ ความที่ออกซิเจนในปอดท่านมีน้อยท่านเลยต้องหายใจทางปากก็เลยบอกกับโยมติ่งว่าเราไม่ต้องปลุกท่านนะเดี๋ยวอาตมาจะสวดมนต์ให้ท่านฟังไปเรื่อยๆ จะได้ยินหรือไม่ได้ยินก็ไม่ทราบแต่ท่านอาจจะรับรู้ก็ได้ ก็เลยนั่งสวดมนต์อยู่ข้างเตียงแม่ประนอมไปเรื่อยๆลมหายใจท่านก็แผ่วไปเรื่อยๆเช่นกันพระก็สวดมนต์ไปสังเกตลมหายใจท่านไป ลมหายใจท่านก็ค่อยๆแผ่วลงแผ่วลงอ่อนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงวินาทีที่ลมหายใจของท่านหยุดลง พระดูเวลาที่โทรศัพท์ตอนนั้นเวลา 5 ทุ่ม 9 นาทีบอกกับโยมติ๋งว่าให้หมอพยาบาลมาดูชีพจรว่าคนไข้เสียแล้วถูกไหม พยาบาลต่างก็มาดูกันและลงความเห็นว่าท่านสิ้นแล้ว ตอนนั้นความเสียใจมันยังเกิดไม่ทันหรือยังไม่ทันเกิด รู้แต่ว่าท่านน่าจะมีคติที่ดี พระคิดว่าการตายของท่านเป็นการตายที่งดงาม พระก็ทำหน้าที่เต็มที่แล้วในการรักษาใจท่าน และรักษาใจตนเองให้เป็นกุศลจนวินาทีสุดท้าย แต่มาสังเกตในภายในร่างกายของข้าพเจ้าเอง รู้สึกเจ็บช้ำที่หน้าอกแขนขาอ่อนแรงบอกไม่ถูก แต่คิดในใจเสมอว่า ท่านไปดีแล้วท่านไปสบายแล้ว ท่านคงอยู่บนสวรรค์ข้างบนแล้วแต่ทำไมมันช่างรวดเร็วเสียเหลือเกิน ตอนเช้าเรายังคุยกันอยู่ดีๆมาตอนนี้กลับไม่เจอกันแล้วจบลงแล้ว แต่สัจธรรมก็คือสัจธรรมเป็นความจริงอันใครๆไม่อาจจะเลี่ยงได้เลยดังที่โบราณอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่า เช้าเห็นหน้ากันอยู่สายตาย สายอยู่สุขสบายบ่ายม้วย บ่ายยังรื่นเริงกายเย็นดับชีพนา เย็นอยู่หยอกเล่นลูกด้วยค่ำม้วยดับสูญ ชีวิตนี้ไม่มีเครื่องหมายอะไรที่จะบอกได้เลยว่า เราจะตายเมื่อไหร่ เราจะตายอายุเท่าไหร่ จะตายอย่างไงจะตายที่ไหน เมื่อไหร่เราจะเตรียมตัวเตรียมใจกันพร้อมบ้างหากเวลานั้นมาถึง ฉะนั้นเราทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้จึงไม่ควรประมาทในการใช้ชีวิต ท่านทั้งหลายจึงหมั่นควรที่จะทำกุศลทั้งหลายไว้เนืองๆ ควรประพฤติธรรมใฝ่ธรรมอยู่เสมอๆใครๆที่จะพ้นจากความตายไปได้ไม่มีเลย สิ่งที่ติดตัวเราไปได้ในโลกหน้าคือบุญกุศลที่จะนำตนให้พ้นจากความสุขความสวัสดีได้ เพราะบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายทั้งในโลกนี้และโลกหน้าดังที่พุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อายุของมนุษย์ทั้งหลายนี้น้อยนักจำต้องไปสู่สัมปรายภพ ควรทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์เพราะสัตว์ผู้เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนที่เป็นอยู่นานย่อมเป็นอยู่ได้เพียง100 ปี หรือจะเกินอยู่ไปบ้าง ก็มีน้อย สรุปสิริอายุของแม่ประนอมวงโพดีคือ87 ปีกับ 7 เดือน ดังนั้นท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด